เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องกลายเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับเรื่องราวของคุณกันจอมพลังณวันนี้ทั้งวันแล้วก็2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มีแต่เรื่องของคุณกันนะฮะก็พยายามที่จะอธิบายแล้วก็ชี้แจงหลายๆอย่างที่สสไอซ์พรรคส้มนั้นนะฮะเขาตั้งคำถามถึงกรณีการที่สนิทชิดเชื้อกับร้อยเอกธรรมนัสนะฮะว่ามีอะไรเบื้องลึกเบื้องหนาเบื้องตื้นกันหรือเปล่านะสิ่งนี้คุณกันจอมพลังก็พยายามที่จะอธิบายแต่สิ่งนี้ฮะกลับกลายว่าณตอนนี้ ทัวร์ลงคุณกันจอมพลังอย่างหนักนะฮะถึงเรื่องราวของการที่ว่าการออกมานะฮะ ชี้แจงเรื่องราวของนะฮะการตั้งมูลนิธินะฮะกันจอมพลังช่วยสู้สุดท้ายแล้วนะฮะสสไอซ์นั้น นำเอกสารนั้นออกมานะฮะทำให้ประชาชนนั้นต้องอึ้งกันเลยทีเดียวนะฮะถึงเรื่องราวของการที่ว่านะฮะข้อตกลงข้อ39นั่นคือครับหากคุณกันจอมพลังนะยกเลิกหรือไม่ทำนะฮะเรื่องราวของมูลนิธินี้แล้วนะฮะ มูลนิธินี้ก็จะตกเป็นของร้อยเอกธรรมนัส นะฮะซึ่งเป็นผู้สานต่อสิ่งนี้ทำให้ประชาชนสังคมนั้นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าอ้าวทำไมทำแบบนี้ล่ะนะฮะแล้วตัวเองนั้นกลายเป็นว่าเป็นแค่ ที่ปรึกษานะฮะไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของแต่คุณกันจอมพลังก็พยายามบอกว่า มันผิดตรงไหนล่ะนะฮะเพราะว่าตัวเองนั้นคือผู้ก่อตั้ง นะฮะถึงไม่ได้เป็นผู้ มีชื่ออยู่ในรายชื่อแต่ว่าตนเองนั้นก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันผิดตรงไหนสิ่งนี้ทำให้ทนายเดชาทนายคลายทุกข์ครับนะฮะออกมานะฮะตั้งคำถามตรงนี้ว่านะฮะถึงอินฟูชื่อดังทนายเดชาไม่ได้เอ่ยชื่อนะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับแต่ว่าทนายเดชาเขาก็เจาะจงถึงแหละนะฮะ ถึงอินฟูชื่อดังนะฮะขอตั้งคำถามถึงเรื่องนี้แล้วก็ฝากสื่อข่าวทุกสื่อข่าวด้วยถามหน่อยด้วยว่ากล้าหน่อยกับกันจอมพลังเนี่ยนะฮะเพราะว่า FC นั้นเขาเยอะ นะพูดอะไรออกไปก็จะโดนด่า สิ่งนี้นะฮะให้ถามกันจอมพลังว่าไอการที่ตั้งมูลนิธินั้นแล้วฮะแล้วให้ประชาชนนั้นโอนเงินช่วยเหลือเข้ามูลนิธิเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ชื่อของตัวเอง เอาชื่อเนี่ยไปให้ผู้อื่นใช้สิ่งนี้เขาเรียกว่าบัญชีม้าหรือไม่ สิ่งนี้ทำให้ประชาชนนั้นฮะก็กลายเป็นเสียงแตกนะฮะฝ่ายของคุณกันจอมพลังก็ออกมาตอบโต้ถึงเรื่องนี้ FC ก็เข้ามานะฮะให้กำลังใจแล้วก็ด่าทอทนายเดชาอย่างย่อยยับฝ่ายของทนายเดชานะฮะฝ่ายคนที่เขาอยากจะเห็นความจริงตรงนี้ก็ให้กำลังใจทนายเดชาทนายคลายทุกข์ตรงนี้ แม้แต่เรื่องราวของคุณอนุวัฒน์นะฮะ คุณณวัฒน์นะฮะขออภัยครับคุณณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่านะฮะ ตนเองนั้นได้โพสต์นะฮะว่า ช่วยเหลือมูลนิธิของคุณกันจอมพลังเนี่ย 50,000 บาทก็คิดว่ามูลนิธินี่เป็นของกันจอมพลังนะแต่ที่ไหนได้สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นของผู้อื่นนะและทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่า มูลนิธินี้เงินเหล่านี้ที่จะโอนเนี่ยเป็นของผู้อื่นสิ่งนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงไหมและอีกอย่างหนึ่งมันคือบัญชีม้าหรือไม่ สิ่งนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณณวัฒน์แล้วก็คุณทนายเดชาทนายคลายทุกข์ก็ต้องออกมา ถามถึงเรื่องนี้ นี่นะครับสิ่งที่ต้องบอกว่าการที่เราจะทำข่าวหรือออกมาวิพากษ์วิจารณ์การพูดถึงเรื่องราวของกันจอมพลังแล้วก็คุณร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับนะ FC ของคุณกันจอมพลังก็เยอะแยะมากมายแต่ว่าต้อง นะฮะคุณต้องเข้าใจอะไร ใหม่ๆนะฮะความดีคือความดีแต่เรื่อง เบื้องลึกเบื้องหนาอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ มันคือความดีที่เป็นเกราะคุ้มกัน นะอย่างคุณวิโรจน์พูดเอาไว้แล้วก็คุณชูวิทย์พูดเอาไว้เนี่ยก็น่าสนใจแต่สิ่งนี้ครับผมนะฮะเราก็ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะฮะสำหรับคุณกันจอมพลังให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ผมก็อยากจะเห็นคุณกันจอมพลังนะฮะและก็ทนายเดชานั้นออกรายการโหนกระแสลองไปฟาดฟันกันดูครับนะฮะว่าใครนั้น ของจริงของแท้กันแน่แล้วก็ฝากถึงคุณหนุ่มกรรชัยนะเพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็สนิททั้งสองฝั่ง วันนี้แหละครับคุณหนุ่มกรรชัยก็ต้องทำหน้าที่พิธีกร แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ลำบากใจที่สุดอย่างแน่นอนนะเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็รู้จัก มักจีกันนะฮะ เอาละเรื่องราวนี้ครับผมนะฮะ เราก็ต้องรอเรื่องราวของคุณกันจอมพลังวันนี้ก็ออกมาประกาศครับว่า พร้อมที่จะเปลี่ยนข้อสัญญาในข้อ 39 ถ้าประชาชนไม่พอใจแล้วก็ไม่สบายใจก็ขอจะเปลี่ยนข้อสัญญานี้ว่าจากเดิมนะฮะจะยกมูลนิธินี้หากวันนั้นไม่มีชีวิตอยู่แล้วหรือไม่ทำแล้วก็จะเป็นของร้อยเอกธรรมนัสนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นนะฮะหากตัวเองนั้นไม่ทำแล้วก็ไม่ดำเนินการต่อแล้วก็ไปไม่ไหวแล้ว นะฮะทรัพย์สินทุกอย่างจะยกให้กับมูลนิธินะฮะประชาสงเคราะห์ สิ่งนี้ครับผมนะมันก็เป็นอะไรที่ว่าสังคมก็ต้องถามอีกแล้วว่า แล้วไอ้ตอนนั้นล่ะนะไอ้ตอนที่สอไอไม่ เอาประเด็นนี้มาพูด นะฮะ ก็คงไม่เปลี่ยนข้อ39ไหมประมาณนั้นแหละฮะคงไม่เปลี่ยนข้อ39ไหมประมาณนั้นแหละใช่ไหมล่ะ นะฮะก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะรอดูกันไปเรื่องราวนี้จะจบอย่างไร นะ นักบุญ อีกคนหนึ่งก็เป็นฝ่ายตรวจสอบ แต่ปัญหาคือ FC เนี่ย ของนักบุญเยอะกว่านี่แหละนะ เอา ชี้แจงต้องชี้แจง